ตีเลย ตีเพลาสมดุล ออกมาแล้ว อืม อืมตัวหนึ่ง ดึงเลยเนี่ยมันจะออกแล้วนะ
โอ้โหมึนมึนมึน แต่ว่า บอกเลย
อันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เคยเครื่องรีแล้วนะ
ประกอบ mark ยันมานะครับเดี๋ยวเราก็จะตรวจ mark คล้ายๆกันครับแต่ว่าไม่เหมือนกันนิดนึงมีจุดแตกต่างกันหน่อยนึงก็ใส่เพลา balancer ก่อนแล้วเราก็จะมาตรวจ mark กัน balancer หรือสมดุลนะครับหรือภาษาทั่วไปว่าตุ้มถ่วง หรือ balancer หรือเพลาสมดุลนั่นเอง เดี๋ยวมาตรวจ mark กัน mark ยันมา จุดที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ของยันมาจุดที่สอง อยู่ตรงนี้ จุดที่สาม อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นคูโบต้าจะอยู่บนล่างแล้วก็อยู่สะพาน ตัวหนึ่งจะอยู่ข้างในนี้ ต้องหมุนไปแล้วเห็น ถ้าไม่เห็นแสดงว่าไม่ใช่ หมุนเครื่องมา หมุนเครื่องมาเดี๋ยวก่อนหยุด ออกมาแล้ว โอเคหมุนไปอีกรอบนึง ให้มันอยู่ที่เก่าถ้าอยู่ที่เก่าแปลว่า ผ่านอดูช่วยกัน
รู้เรื่อง
ที่เดิมไหมที่เดิมยัง เดิมยัง
เริ่มแล้วครับ
เดิมแล้วตรวจนะครับ
จริง
จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่หมุนเหมือนเดิมหมุน ติดอยู่ตรงนี้นี่หมุนออกมา พอปกติก็ต้องถอดเฟือง พอ เรียบร้อย